รางวัล Campaign of the People มอบให้แก่ คุณโชติและคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชคู่ผู้นำที่ทุ่มเทเพื่อพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืน คุณโชติ โสภณพนิชนะคะ ขับเคลื่อนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านมูลนิธินโยบายสาธารณะไทย พัฒนาโครงการสำคัญอย่างเช่น การนำแนวคิดลีนมาปรับใช้กับระบบสาธารณสุข เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลทั่วประเทศ ขณะที่คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชทุ่มเทผลักดันการศึกษาและวิทยาศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูป่ากว่า 200 ล้านต้น ตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา เสริมสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติและชุมชนของเรานะคะ จากผืนป่าสู่โครงสร้างนโยบายจากรากฐานสู่อนาคต ทั้งสองท่านค่ะ ได้ร่วมกันสร้างสังคมที่มั่นคงและยั่งยืนเพื่อคนรุ่นต่อไป นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึง Lead to Sustainability Pioneering Partners for Change คู่ผู้นำต้นแบบแห่งการสร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่อวันข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ ขอเรียนเชิญคุณโชติและคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชขึ้นรับรางวัล Campaign of the People และขอเรียนเชิญคุณอนันต์ลือประดิษฐ์ขึ้นมอบรางวัลค่ะ
สังคมไทยให้เกียรติผู้หญิง เพราะฉะนั้นคุณโชติก็เลยทำตาม <laughs> สังคมไทยที่ให้คุณหญิงพูดก่อน ก็ต้องขอบคุณมาก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมกันอยู่ในวันนี้ ก่อนอื่นขอถือโอกาสนี้ขอบคุณคณะกรรมการสรรหา แล้วก็ The People ที่ทำโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นในเมืองไทย เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยเรามีน้อยองค์กรมากที่จะให้ รางวัลหรือให้ความชื่นชมกับผู้ที่ แอบทำอยู่เงียบๆหรือที่เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระ ก็จะไม่มีใครรู้ แต่ว่า The People มีแนวคิดที่จะค้นหาคนใดคนหนึ่งที่สามารถทำงานให้กับบ้านเมือง แล้วก็ส่งต่อ ความคิดดีงามต่อไปอย่างยาวนาน เราสองคนแต่งงานมา 54 ปีค่ะ แล้วก็ ขอใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอายุมากก็มีเรื่องเล่ามาก <laughs> จะให้เล่าอีกเป็นชั่วโมงก็คงยังไม่จบ <laughs> ดิฉันเกิดเป็นคนบ้านนอกดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นคนมีบุญ เราได้เกิดในเมืองไทย เราก็ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดที่ต่างจังหวัด นั่งเรียนที่ศาลาวัด เข้ามาเรียนโรงเรียนประจำอำเภอ แล้วก็มากรุงเทพมาเข้าเตรียมมาเข้าจุฬา แล้วในที่สุดดิฉันก็ได้ไปเรียนหนังสือที่อังกฤษ แล้วก็จบปริญญาเอกกลับมา วิชาที่ไปเรียนก็เป็นวิชาที่คนทั่วไปอาจจะคิดไม่ถึง แล้วก็ คนไทยโดยเฉพาะคือ particle physics เมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว หรือเขาเรียกว่า High Energy Nuclear Physics จาก Imperial College จริงๆก็มีความรู้สึกว่าวิชาที่เรียนไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เพราะว่ายังไม่มี แอปพลิเคชัน ไม่มีการประยุกต์ใช้ Particle Physics ให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ แต่อย่างไรก็ตามการศึกษาก็ทำให้ดิฉันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ บุญอีกที่กลับมาจากเมืองนอกแล้ว เอาเร็วๆนะคะ กลับมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญให้ไปทำงานถวายในหลวง โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 40 ปีค่ะ ซึมซับพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน มาอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้ดิฉัน มีความมั่นใจแล้วก็ต้องตอบสนอง พระองค์ท่าน อันนี้เป็นโอกาสแรกแล้วก็ได้ทำต่อเนื่องเพื่อ การศึกษาของประเทศไทยตามแนวพระราชปณิธาน ที่บอกขอเวลาจริงๆเลยนะคะ คือท่านเนี่ยมีความคิดว่าเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วโรงเรียนยังไม่เพียงพอแต่ความต้องการของคนไทย ก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนในโลก แม้จะเรียกว่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นโครงการเดียวในประเทศไทยที่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือโครงการของพระองค์ท่าน ท่านมีพระราชประสงค์อยากให้ประชาชนของพระองค์ท่าน ได้เรียนรู้จากการอ่านหนังสือ เฉกเช่นพระองค์ท่าน เมื่อท่านยังทรงพระเยาว์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สมเด็จย่าได้หาหนังสือ Book of Knowledge ในทุกๆด้านให้ทอดพระเนตรให้ทรงศึกษา แล้วก็รับสั่งว่าที่ทำโครงการ 4-5 โครงการ โครงการพระราชดำรินี้ มาจากการอ่านหนังสือ อยากเห็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน มีโอกาสเฉกเช่นพระองค์ท่านค่ะ นี่เป็นความประทับใจแล้วก็เรียนทำถวายอยู่ 40 ปีค่ะ ถ้าพวกเรายังไม่เคยเห็นหนังสือนี้ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ที่หน้าปกเป็นสีน้ำเงิน เป็นเล่มสีน้ำเงินหน้าปกภปรค่ะ ขณะนี้มี ถึง 42 เล่มนะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายทันสมัยพอดี คือเล่มผู้สูงวัย นะคะ ก็ขอสั้นๆ อันนี้เป็นบุญที่ได้ทำ แล้วสิ่งที่ทำนี้ก็เพื่อ สนองพระราชปณิธานและท่านทรงทำให้กับพระสงฆ์นิกร ตลอดพระชนชีพตลอด 70 ปีทรงครองราชย์ดิฉันก็เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท นี่ก็เป็นงานที่ทำเพื่อส่งต่อให้คนไทยให้เด็กไทย แล้วก็โชคดีมากกว่านั้น ก็คือว่าในขณะเดียวกัน ดิฉันได้ไปเรียนหนังสือที่อังกฤษก็ได้ไปซึมซับ ความรักธรรมชาติต้นไม้ของคนอังกฤษเน้นกลับมาเมืองไทยก็ฟื้นป่า ปีนี้เป็นปีที่ 39 ฟื้นป่าทั่วประเทศโดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธาร น้ำคือชีวิต เพราะฉะนั้นก็เจริญรอยตามพระองค์ท่าน ดินน้ำป่าคือข้าวปลาอาหารของลูกหลานเหลน เน้นตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยการเชิญชวนประชาชนปลูกต้นไม้แทนคุณแผ่นดิน ไม่น้อยกว่า 20 ล้านต้นค่ะ อันนี้ก็ มาทันสมัยอีกที่สิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจหลักของการดำรงชีพ แล้วมันก็กระทบเรามาก เราทำลายธรรมชาติมาเยอะ ตอนนี้ธรรมชาติกำลังเอาคืน แต่ว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนให้ปลูกต้นไม้ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ต้นไม้คือข้าวปลาอาหาร แล้วต้นไม้เป็นธรรมชาติสิ่งเดียวในโลก ที่คนเราสามารถที่จะฟื้นฟู และสร้างได้ในชั่วชีวิตคน ทรัพยากรธรรมชาติอื่นเอาขึ้นมาใช้แล้วหมดแล้วหมดเลย ก็เป็นสองเรื่องที่ดิฉันมีโอกาสมีบุญเกิดขึ้นมาในเมืองไทยได้เรียนหนังสืออะไรต่างๆนานา แต่ในที่สุดดิฉันก็ได้รับ พระราชโองการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ทำในเรื่องด้านวิทยาศาสตร์ เพราะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนเดียว ในสภาผู้แทนราษฎร ต่อมาอีกสัก10 ปีก็มีโปรดเกล้าให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในช่วงที่กระทรวงศึกษาธิการนี้ ก็มีเวลาถึง 4 ปีเต็ม 4 ปี 52 3 วัน เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาคนเดียวที่อยู่ครบ 4 ปี นั้นได้ทำสิ่งต่างๆให้กับกระทรวงศึกษาเรื่องใหม่ๆ เรื่อง coding จึงเป็นที่มาของ หนังสือ คุณหญิง coding ค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ คงไม่คิดค่าประชาสัมพันธ์นะคะ <laughs> แล้วก็ นอกจากป่าไม้ต้นไม้เนี่ย30-40 ปีทั้งนั้นเลยค่ะที่ทำ แล้วก็เป็นรัฐมนตรี2กระทรวง เน้นลงผู้ว่านะคะแต่ คนเทพไม่ได้เลือกดิฉันค่ะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องใช้เวลามากของทุกๆท่านในบ่ายวันนี้ก็ขออภัย แต่ คนหนึ่งที่ดิฉันจะต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือคุณโชติค่ะ ที่สนับสนุนอยู่เคียงข้างสนับสนุนดิฉันทุกอย่าง ทั้งสติปัญญาทั้งการเงินและกำลังใจทุกอย่าง จึงทำให้ดิฉันสามารถทำงานได้มากมายอย่าง เต็มความสามารถ เพราะมีผู้ชายคนนี้ค่ะ ที่ยืนอยู่เบื้องหลังดิฉันให้ดิฉันทำให้กับประเทศไทย และคนไทยเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อประเทศชาติและ ประชาชนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณนะฮะ ความจริง ความฝันของผมก็เหมือนกับของ The People คือต้องการให้คนไทย มีความสุข มีชีวิตที่ดี แล้วก็ภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็ ภูมิใจกับครอบครัว และสังคม ที่มีความยั่งยืน แล้วก็ ไม่แพ้ประเทศอื่น ครับขอบคุณนะฮะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับการยกย่อง
ได้ มาใช้พื้นที่ของเราเป็น sandbox ในการค้นหาตัวตน
ให้ความสำคัญ
ค้นหาว่าความฝันของเขาเมื่อเขาโตขึ้นเขาอยากทำอะไรเขาอยากเป็นอะไรแล้วตัวเขาเองในฐานะเด็ก
กับงานที่ได้ทำมาตั้งเกือบ ครึ่งชีวิตหรือเรียกว่าตลอดชีวิตก็ได้เป็นครั้งแรกจึงตื่นเต้นแล้วก็ขอบพระคุณประทับใจ
สามารถร่วมพัฒนาบ้านเกิดของเขาอย่างไรได้บ้าง
ในทุกๆคนกรรมการทุกท่าน
นอกเหนือไปจากการที่เราจะเป็น
ที่กรุณาคัดเลือก
sandbox ให้เด็กๆได้มาพัฒนาตัวแล้ว
แล้วก็ให้เกียรติ
เราก็ยังเน้นย้ำ
ดิฉันมากขนาดนี้ขอบพระคุณค่ะ
คำว่าความยั่งยืน
ก็ตกใจหน่อย
ยั่งยืนนะคะ
เพราะว่าไม่คิดว่าคนจะรู้ว่าทำอะไรอยู่
หาอาชีพแล้วก็เรื่องสำคัญ
การเป็นผู้นำเนี่ยคงจะต้องสะสม
การเล่าในภาษาใหม่ๆให้
มาตั้งแต่เด็ก
มันสามารถ
แล้วก็ต้องมีจิตสาธารณะ
สุดท้ายนี้นะคะ
สูง แล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นแรงบันดาลใจ
เมย์ขอเป็นตัวแทน พนักงานท่านหนึ่งที่อยู่ใน corporate ขนาดใหญ่
ให้กับคนอื่นๆที่ทราบถึงโครงการและสิ่งที่พวกเราทำมาตลอด
เป็นตัวแทนพูดต่อหน้าพี่ๆที่เป็นผู้บริหาร corporate
50-60 ปี
ระดับ
ก็คิดว่า
ทุกๆคนในวันนี้นะคะว่า
ถ้าเราทุกคนมีใจที่จะอยากเห็นประเทศไทยสังคมไทย
ไม่ว่าเราจะเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแค่ไหน ไม่ว่า vision ของบริษัทจะก้าวไกลไปแค่ไหน
เจริญก้าวหน้า และอะไรที่เรามีส่วน
แต่หัวใจสำคัญคือผู้บริหารต้องเชื่อมั่นที่พนักงาน
แม้แต่น้อยนิด ก็อยากจะให้ทุกๆคนให้ความร่วมมือ
วันนี้อยากขอบคุณพี่ๆพนักงานที่
ทำสิ่งนั้น มีปัญหาก็แก้ไขไป
เชื่อมั่นในตัวเมย์และทีมค่ะ
แล้วทำเต็มที่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพีเจและ TPN Lab ด้วยนะคะ
ได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้นค่ะ
อ๋อต้องมีความ มุ่งมั่น ทำแล้ว เมื่อมีปัญหา ก็แก้ปัญหาให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุง ให้ดีขึ้น